สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม และนี่คือคลิปโซโล่ raid Purple Planet ครับสำหรับเซตทีมผมก็ขึ้นไหลด้วยนัตสึนะครับนัตสึตัวนี้เนี่ยเอามาแค่ boost ตังอย่างเดียวครับผมก็คือมัน boost ตังได้ 15% นะครับผมแล้วก็เจนอสครับตัวนี้นี่ตัว damage หลักของทีมนะครับผมเป็นธาตุสายฟ้านะครับเนื่องจากใน raid เนี่ยมันเป็นธาตุน้ำครับผมธาตุสายฟ้าชนะธาตุน้ำนะครับใส่เป็น off ระยะ 40 ให้มันด้วยนะครับจากนั้นครับผมไอเซนครับใส่ off ลุงครับตัวนี้เอามาเคลียร์บอสแค่นั้นครับผมน้องหมึกครับตัวฟาร์มเงินครับไอจังครับผมรอบนี้ไอจังเราใส่เป็น off ระยะนะครับผมก็ถ้าคุณมี 40 ก็ใส่ 40 มี 30 ก็ใส่ 30 นะฮะก็เผื่อบางคนมี off ระยะ 42 อันก็ใส่ 40 ไปก็ได้นะครับผมนะโอเคแต่ผมมีอันเดียวไงผมก็เลยต้องใส่ 30 ไปฮะ bug ดีๆเนี่ยผมไม่เคยได้กับเขาหรอกแม่แย่จริงฮะสปีดวากอนครับ off ดาวเสาร์ครับผมลดราคา 15% ครับผมเซตทีมก็ประมาณนี้เลยครับผมปะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไม่มีอะไรละPurple Planet Raid นะครับก็ผมบอกเลยนะถ้าคุณแบบว่าเอาแค่มาดูเซตเฉยๆแล้วก็ไปเล่นเองโดยที่แบบ ไม่ได้ดูผมอะนะ คุณอาจจะแตกได้นะครับผม <laughs> อ๋อแต่ไม่เป็นไรคนดูผมส่วนใหญ่มันเทพอยู่ละ เอาจริงไม่ต้องดูผมก็ได้นะ คุณเทพกันอยู่แล้วนี่เนาะโอเคตรงนู้นเป็นบ้านเรานะครับจุดเกิดมอนอยู่ตรงนี้ เราจะเล่นกันบริเวณ ชิบหายละเดี๋ยว ผมงง raid แป๊บหนึ่งอ๋อ ผมดูผิดทาง อ่ะเราต้องดูจุดเกิดที่อยู่ฝั่งขวานะครับผมอันนั้นบ้านเราใช่ไหมเราต้องเล็งจุดเกิดฝั่งนี้ แล้วเราก็จะเล่นบริเวณแถวนี้นะครับก็รอบนี้ก็เดี๋ยวผมปล่อยแตกแล้วกัน <laughs> ผมดูผิดทางผมหาจุดเกิดไม่เจอฮะด่านมันแบบภูเขามันบังอ่ะเรื่องของเรื่องอ่ะด่านนี้ภูเขาไม่รู้จะสูงไปไหนนะเดี๋ยวเราปล่อยแตกก่อนรอบนี้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันรอบหน้าฮะไปครับผมโอเคครับผมโอ้โหมารอบนี้นี่หน้าผมสว่างเลยนะฮะรอบเมื่อกี้หน้ามันมืดมันก็เลยเบลอๆรอบนี้ผมเปิดไฟละมาวาง speed wagon ก่อนเลยครับเดี๋ยวลืมอีก ด่านนี้มัน wave มันขึ้นเร็วนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีบทพูดของตัวละครนะครับโอเคตรงนี้คูณ3ได้เลยครับผมเราฟาร์มเงินรัวๆครับกดรัวๆเลยนะครับผม กดไปรัวๆเลยแล้วก็มารอข้างหลังครับตรงนี้ก็เล่นคล้ายๆที่ผ่านมานะครับผม คือเราเล่นข้างหน้าแต่ว่าเราต้องเริ่มข้างหลังก่อนนะครับเพราะว่าข้างหน้าเรามีเงินไม่พอที่จะวางตัว damage นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เริ่มวางตัว damage จากด้านหลังนะครับแล้วค่อยขยับไปวางด้านหน้าครับ โอเค up speed wagon ไป เมื่อกี้นะครับพอขึ้นเคลียร์ wave อะไรผมก็จับ speed wagon ได้ทีหนึ่งนะครับสรุปแล้วก็คือได้ขั้น4จากนั้นมาวางเจนอสครับเจนอสเราก็จะวางบริเวณแถวนี้นะครับก็คือวางเผื่อ off ระยะที่เราใส่มาด้วยนะครับเห็นปะ เนี่ยวางเผื่อ off ระยะที่เราใส่มาด้วยนะครับก็คือมันจะวางเนี่ยอย่างเงี้ย ดูจากระยะนะครับก็คือมันจะโดนฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับตอนวางแต่ว่ามันจะไม่ถึงตรงนี้นะ แต่พอวางไปแล้วมันก็จะถึงนะครับเพราะว่าเราใส่ off ระยะมาประมาณนั้น โอเคกลับมา speed ต่อครับ ตังค์ที่เหลือครับวางไอจังครับผมไอจังวางประมาณไม่ทันละไม่เป็นไรครับ ไอจังให้เราวางประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เพื่อกะด้วยนะว่าเราใส่ off ระยะมาแล้วมันจะ buff ถึงตรงนี้นะครับเพราะเราจะวางตัวตรงนี้ด้วยนะครับก็เผื่อๆนิดนึงอ่ะ โอเค วางถึงนะครับแล้วก็ up speed ต่อเลยครับจริงๆจริงๆไอจังควรจะวางตั้งแต่เมื่อกี้นะแต่ผมวางไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยมัวแต่อธิบายอยู่เห็นปะ คือบางจังหวะนี้นี่ขนาดผมเล่นคูณ1นะผมยังพูดไม่ทันอ่ะ แล้วถ้าเล่นคูณ3มันจะเป็นยังไง ผมจะต้องแบบแรปเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคจริงๆถ้าเกิดเมื่อกี้ผมวางไอจังทันตอน wave 3เนี่ยผมจะสามารถอัพไอจังมาได้นะเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ก็อัพ speed wagon ไปเลยครับแล้วค่อยอัพไอจังครับผม โอเค มันอัพได้แค่นี้ก็อัพแค่นี้ครับ แล้วก็เดินมาข้างหลังครับรอตังครับผม รอตังเราจะวางไอ้เจ้าไอ้ชื่ออะไรนะเจนอสเพิ่มนะครับกระสอบทรายคุงเนี่ย รอบนี้เราจะเบี่ยงมาด้านขวานิดนึงนะครับ ก็คือเจนอสตัวเนี้ยตอนเราวางอ่ะระยะมันจะแบบครอบทั้งซ้ายขวาใช่ไหม พอตัวที่2ที่เราวางเนี่ยเราจะวางให้มันเบี่ยงด้านขวามานะครับ ประมาณนั้น แค่นี้แหละ จากนั้นครับผมอัพ speed wagon ครับ อัพไอจังครับตรงนี้รอนิดนึงเดี๋ยวมันน่าจะอัพได้แหละผมว่านะน่าจะพออยู่มั้ง เนี่ยขึ้น clear wave ก็อัพได้แล้ว ก็เวลามันขึ้น clear wave ก็พยายามกดให้ทันนิดนึงนะครับคุณผู้ชม บางคนกดไม่ทันก็ต้องทันนะทำให้ทันฝึกไว้ โอเครอบนี้ดีหน่อยที่มันไม่ขึ้นตอน clear wave นะครับ แต่ก็ถ้าใครเล่นคูณ3เนี่ยมันอาจจะขึ้นตอน clear wave โอเคข้างหลังนะครับอัพเจนอส1ทีครับผม1ทีครับ2ตัวเลยแล้วก็จากนั้นนะครับวางเจนอสอย่างนี้ครับ1ตัว แล้วก็กดที่ไอจังนะครับดูว่ามัน buff ถึงไหนนะครับฝั่งนี้นะครับนี่มัน buff ถึงตรงนี้เราก็วางตรงนี้1ตัว เรียบร้อยครับ จากนั้นครับผมอัพเจนอสฝั่งละ2ทีครับ ฝั่งละ2ทีอัพไปเลยครับแล้วก็อัพ speed wagon ครับจากนั้นอัพไอจังครับแล้วก็กด buff ครับ เรียบร้อย โอเคพอเราได้เจนอสฝั่งละ2ทีแล้วตังที่เหลือนะครับเราก็วางเจนอสเพิ่มครับตัวนี้ปรับเป็น large นะครับ ฝั่งนี้ด้วยวางเพิ่มวางต่อตูดกันเลยนะครับแล้วก็ปรับเป็น large นะครับ ทีนี้พอ wave ขึ้นนะครับอัพ speed wagon ก่อน จากนั้นครับอัพเจนอส2ทีเหมือนกันครับ ทีนี้เราก็ได้เป็นเจนอสขั้น3 4ตัวละ ส่วนข้างหลังนะครับปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลย ค่อยว่ากัน มีถ้าตังเหลือตังอัพได้ก็อัพนะครับผม แต่ทีนี้ผมฟาร์มตังพลาดไป wave หนึ่งก็ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> อัพได้นะครับผมไม่เป็นไรนะ โอเค นี่ก็ชิวๆไปครับชิวๆไป ไม่ต้องรีบร้อนฮะใจเย็นๆอัพ Speed Wagon ครับ ตรงนี้ก็ เราก็ดูนิดนึงว่ามันเคลียร์ไหวหรือเปล่า โอเค อัพไอจังต่อครับอัพไปเลยครับตังค์ที่เหลือนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาอัพเจนอสนะครับเอาตัวที่เป็นที่ตั้ง first ไว้อะครับตัวที่ไม่ได้ตั้งอะไรอะ อัพหนึ่งทีครับเป็นอัพเกรด4 2ฝั่งเลยครับ นี่โอเคเรียบร้อยครับ เอาแค่ฝั่งละตัวนะไอตัวที่ตั้งลาดยังไม่ต้องอัพนะครับเก็บตังค์ไว้ก่อน จากนั้นครับรออัพ Speed Wagon ครับอัพ Speed Wagon ครับ แล้วก็อัพไอจังครับ เห็นปะเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมวิธีการอัพตัวมันจะไม่ได้เหมือนกับตอนที่เราเล่นใน raid ที่ผ่านมานะอย่างเช่น raid อะไรอ่ะDarkness Raid Crystal Cavern อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะเล่นไม่เหมือนอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากมันเป็น J Not นะ J Not ก็คือ J Not นะมันไม่ใช่ S Not ไม่เหมือนกันนะฮะ ตัวเปลี่ยนสไตล์การเล่นก็จะเปลี่ยนนะครับผมด่านก็คนละด่าน โอเค wave 11ครับอัพ Speed Wagon ครับ ไอจังหนึ่งทีครับตังที่เหลือครับเอามาลง J Not ครับผมJ Not ตัวที่ตั้งลาดอ่ะเอาให้มันทันเพื่อนครับนี่อัพไปหนึ่งทีครับหนึ่งทีครับเรียบร้อย ทีนี้ก็จะเป็น J Not อัพเกรด4ทุกตัวละไม่นับตัวหลังนะไอตัวหลังนั้นเราไม่นับแล้วนะครับเราปล่อยแล้วนะ นี่เราปล่อยแล้วเราขายเลยก็ได้นะครับนี่เราไม่ใช้ละ โอเค แล้วก็รอนิดนึงฮะ wave 12ครับ อัพ speed อ้าวยังไม่ขึ้นwave 12ครับอัพ speed ครับผมโอเค wave 13ครับอัพ speed ไปเลยครับนี่อัพได้2ทีนะครับผม ส่วนไอจังอัพไม่ได้ครับตังค์หมดแล้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ตัววิ่งมันเริ่มมาไกลแล้ว หมายความว่ายังไงครับถ้าเห็นแบบนี้อันนี้บอกไว้เป็น trick ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยหมายความว่า wave หน้าเนี่ยเราต้องอัพตัว damage เพิ่มละ damage เริ่มจะแบบขาดแล้ว มันยังได้อยู่แหละแต่มันเริ่มจะละมันเริ่มจะละมันเริ่มเป็นเขาเรียกมันเป็นจุดให้เริ่มเห็นละ ประมาณนั้น คือเห็นไหม คือจริงๆมันตายแหละมันตีมันติดไฟตายแหละครับ เอ้าชิปหายแล้วครับอัพไม่ได้ฮะ ตรงนี้ไม่เป็นไรครับอัพไอจังต่อเลยครับ แฟบ wave หน้าก็ได้ครับ ตังที่เหลือครับมาลงเจนอสครับ ลงนี่ให้ตันไปเลยครับหนึ่งตัวครับฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นตันตัวหนึ่ง ต่อไปฝั่งนี้ก็อัพขึ้นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัน wave หน้า คือตังมันเหลือใช้ให้เป็นประโยชน์ครับคุณผู้ชม โอเค Speed Wagon ตัน ส่วนไอจังครับอัพต่อได้นิดหน่อยครับก็ได้ขั้น16นะครับไอจัง Speed Wagon ตันไอจังขั้น16นะครับ มาจากนั้นอัพเจนอสครับให้ตันครับผม แล้วก็เดี๋ยววางหมึกไว้ก่อน ทางนี้สักหน่อย อัพไป แล้วก็เดี๋ยวเอาเจนอสอีก2ตัวที่ตั้งลาดไว้นะครับให้ตันใน wave หน้านะครับ เอาให้ตันเลยนะไม่ใช่ตันดิ ไอเกือบตันเกือบตันแหมตันมัน1,700,000ใช่ปะ1,700,000ปะ อัพตัน1,700,000แหมผมก็เวอร์ไป เกือบตันเกือบตันโอเคครับนี่ โอเค เอาเป็นว่าผมเรียกว่ามันตันแล้วกันมันคือตันใน raid อะโอเคเจนอสนะครับตัน4ตัวแล้วนะครับผม ทั้งตัวที่ first และ last ตันหมดแล้วนะครับจากนั้นครับ อัพนกหมึกยาวๆเลยครับผม ยาวเลยครับจบแล้ว เสร็จแล้ว สบายสบาย เราอาจจะวางไอเซนเตรียมไว้ก็ได้นะครับนี่วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน วางไว้รอฮะ นี่ก็สบายแล้วครับผมแล้วก็ด่านนี้นะครับจริงๆมันมืดนะ แต่ก็จะมีบางตาที่เราเข้ามาแล้วมันก็จะสว่างสว่างนะครับเป็นบางตาฮะถือว่าผมดวงดีนะตอนมาอัดคลิปมันสว่าง ถ้าบางคนเล่นไปแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันมืดกว่าในคลิปวะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับมันปกติครับปกติมันจะมืดนะฮะ แต่ผมมาเล่นแล้วโชคดีไง มันสว่าง <laughs> ความมืดมันบั๊ก เรียกได้ว่าแบบออร่าผมมันเฉิดฉายไงแมปมันก็เลยสว่างขึ้นนะฮะ แต่จริงๆมันมืดนะถ้าใครเข้าไปแล้วมันมืดก็ไม่ต้องตกใจนะครับ คือออร่าคุณมันไม่ได้สว่างเหมือนผมไงมันก็จะมืดๆหน่อยนะ โอเคนะเบอร์18ครับอัพน้องหมึกตันครับผมตังที่เหลือครับผม ไปวางไอเซนฮะ อัพไปเลยครับเป็น Full AOE ครับผม นี่ Full AOE ฮะอาจจะอัพอีกขั้นหนึ่งด้วย แล้วก็ถ้ามีตังลงตังเหลือคุณผู้ชมอยากวางเจนอสเพิ่มก็วางได้นะครับ เนี่ย อันนี้คือแล้วแต่จะสะดวกเลยนะเอาวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ นี่วางไปอ่ะ แต่ตังผมไม่พออัพให้มันตันอ่ะ รอ wave หน้า wave หน้า คือจริงๆพวกตัวที่ตีติดสถานะเนี่ยเราไม่ควรอัพให้มันต่างกันนะครับ เพื่อมันจะไม่ต้องมาแบบมาแย่งกันว่าแบบเฮ้ยไปติดไฟตัวที่แบบ damage น้อยอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม wave 19แล้วถอนเงินได้นะครับ ส่วนไอเซนคุณจะให้ตันเลยตอนนี้หรือคุณจะ รอมันเคลียร์มอนก่อนก็ได้นะครับเป็น Full AOE มันก็ช่วยทำ damage ได้ดีกว่านะครับผมเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ช่วยทำ damage ได้นะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยโอ้โหแล้วแบบไฟมันพุ่งผ่านแบบบึ้มบั้มซัมเบ้จัดเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์เป็นไฮดิ มา ขอดูหน่อย โอ้โห โอ้โหบึ้มบั้มซัมเบ้ ดูดิไฟท่วมจอขนาดเนี้ย มันจะผ่านไปได้ยังไงวะ อะ ฮะ เป็นไงจงลุกโชนให้เหมือนกับใจของฉันเลย มาโอ้โห ตึงจัดเดี๋ยวตอนนี้ตัววิ่งก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับน่ะมันยังออกมาไม่หยุดเลยนะตัววิ่งน่ะตัววิ่งก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับผมมัน คือถ้าตัวไหนมันจะหลุดเนี่ยมันก็จะเป็นตัววิ่งนี่แหละ ไอ้พวกตัวที่มันแบบวิ่งช้าๆเดินช้าๆมันไม่ค่อยหลุดอยู่ละ เพราะฉะนั้นมันก็จะเฉยๆนะฮะแต่ไอ้พวกตัววิ่งเนี่ย น่ารำคาญจริงบางทีมันหลุดเล็ดลอดการโจมตีเราไปแล้วหลุดนี่ก็คือแบบ เหนื่อย นะ แต่สูตรผมไม่หลุดแน่นอนนะสูตรผมเขาเรียกสูตรรูเตี๋ยวตอนนี้ก็เคลียร์หมดแล้วเหลือลูกกระจอกนิดหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวก็คงตุยแหละมาเดี๋ยวเราอัพไอเซนให้ตุยเลยเอ้ยให้ตันเลย เรียบร้อยครับผมตังเหลือ100,000นะฮะอันนี้จะวางอะไรก็ได้นะครับก็ถ้าคุณผู้ชมอัพไอเซนตั้งแต่แรกก็จะดีหน่อยตรงที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยตังเราเหลือเท่าไหร่ เราวางได้เพิ่มเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย ก็จะมีข้อดีนะถ้าเรารีบอัพไอเซนให้ตันนะครับ นี้เราก็รอให้บอสนะครับเดินเข้ามาในระยะนะครับผมแล้วทำไมผมไม่คูณ3เนี่ย เล่นตั้งนานลืมคูณ3โอเคบอสเข้ามาแล้ว2ตัว2ตัวไหม2ตัวนะครับกดเลยครับ จบเสร็จพิธีฮะเรียบร้อยไปเดี๋ยวเรามานั่งดูวาระสุดท้ายของเบจิต้ากันครับผมเดี๋ยวตรงนั้นนะครับตุย1ครับเรียบร้อยตรงนี้ ตุย2ครับเรียบร้อยครับผมเราได้มาแล้วนะครับเบจิต้าสเกลเตอร์ครับผม และถ้าคุณผู้ชมนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วคุณผู้ชมเนี่ยเสีย Stardust ไปเท่าไหร่กับเบจิต้า แตกกันไปเท่าไหร่ละครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บาย